สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์นะคะดวงชะตา ในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพ แล้วก็ฐานดวงนะคะของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2569 นั่นเองนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแม่หมอจะพูดเสมอว่า มนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแม่หมอเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้นการพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แม่หมอไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ID Line แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามนะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่า ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ จะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ เรามาเริ่มกันเลย นอกจากเดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยจะปากพารวยไม่พอนะ และในเดือนนี้ที่สำคัญเลยอ่ะคุณจะมีเสน่ห์มากๆ ดูจากหน้าไพ่อ่ะมันจะมีไพ่ที่มันเป็นกลุ่มดาวที่บอกว่าในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยนอกจากจะได้ดีเพราะปากได้ดีเพราะคำพูดแล้วเนี่ยหรือโอกาสต่างๆจะมาเพราะคำพูดแล้วเนี่ยนะคะคุณกำลังจะโชคดีหรือมีโอกาสที่จะมีเสน่ห์ มากเป็นพิเศษ แต่เสน่ห์ที่ว่าเนี่ยแม่หมอ เขาเรียกอะไรนะ พยายามจับจุดให้ละค่ะ มันไม่ได้มาจากรูปร่างหน้าตานะสิ มันมาจากเนี่ย คำพูด วาจา การเข้าอกเข้าใจผู้อื่น หรือเสน่ห์ที่เกี่ยวกับตรงเนี้ยมากกว่า แม่หมอถึงได้คิดคอนเซปต์ออกมาว่า เฮ้ยเดือนนี้ชาวราศีเมถุนเนี่ยมีโอกาสปากพารวยนะเนี่ย รวยไม่พอมีโอกาสที่แบบว่าจะมีเสน่ห์เพราะคำพูดด้วย ดึงดูดสุดๆเลยอะนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ มาเรามาดูกันดีกว่าว่า ดูซิว่าไพ่ต้องการบอกอะไรอีก เอาพื้นชะตาก่อนแล้วกัน ถ้าดูจากพื้นชะตาเนี่ยต้องบอกว่าชาวเมถุนเนี่ยในช่วงเนี้ย พูดอะไรใครก็เชื่อ พูดอะไรใครก็ฟัง วาทศิลป์เป็นเลิศ เอาตรงนะไพ่ขึ้นแบบเนี้ยหงุดหงิดใส่ใครอ่ะเขายังไม่โกรธเลย โมโหใส่ใครอ่ะเขายังไม่โกรธเลยรู้ปะ มันเป็นจังหวะที่เหมือนแบบตัวคุณเองอ่ะแบบมีเสน่ห์ทางด้านของคำพูดมากเลยอ่ะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้นะเนี่ยที่สำคัญช่วงเนี้ยโน้มน้าวใคร พูดอะไรกับใคร ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากเลยรู้ไหมโอ้ยยินดีกับชาวเมถุนด้วยและขอให้เป็นเรื่องจริง ตามที่แม่หมอบอกด้วยนะจ๊ะเรามาดูเรื่องของการงานกันดีกว่า การงานเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนจะมี การติดต่อสื่อสารหลายอย่างรอบตัวมากๆเลย หากช่วงนี้กำลังทำอะไรอยู่เนี่ยมันดีเนาะมันเหมือนพอคำพูดเราอ่ะมันเป็นนายอ่ะมันก็พาแต่สิ่งที่ดีอ่ะมาให้ชาวเมถุนเนาะแบบปฏิเสธไม่ได้เลยนะแล้วผลลัพธ์เลิศมากเลยเนาะจากที่แม่หมอเช็คแต่ในความดี อย่าลืมแล้วกันชาวเมถุนเป็นคนที่เวลาที่งานยุ่งๆอ่ะก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยละเอียดละออหรือเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบ ระมัดระวังเรื่องของเอกสาร คู่สัญญาหรือว่าอะไรเงี้ยได้ ระวังนะ ช่วงเนี้ย มันคนอยากพูดอยากคุยอยากเข้าหาเราเยอะไปนิดนึง มันอาจทำให้เราอะเลินเล่อหรือพลาดตรงนี้และนำมาสู่การแก้ปัญหาที่ไม่ใช่ในเดือนนี้แต่มันเป็นอนาคตอันใกล้ได้เหนื่อยนะบอกก่อน เช็คให้ดีอะไรให้ดีนะ นะคะต่อมาเรามาดูเรื่องของการเงินดีกว่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเดือนนี้ ชาวราศีเมถุนจะหาเงิน ได้หลากหลายช่องทางมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งงานประจำงานเสริมแล้วก็มีเงินหมุนคล่องมือมากๆเลยอ่ะแต่ถามว่า มีเกณฑ์เสียเงินไหมเงินเข้าเยอะมีแต่มันเป็นการเสียไปเกี่ยวกับการลงทุนเราได้มา เลยจะทำให้คนเมถุนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนมันมองไม่เห็นเงินน่ะเอาก็เพิ่งลงทุนไปใจเย็นๆสิ นะคะเดี๋ยวมันก็จะมีเข้ามาเอ้ยเราเรื่องแล้วเดือนนี้ระวังด้วยนะระวังของใช้ส่วนตัวน่ะแตกหัก หรือพังได้จนต้องซ่อมหรือต้องซื้อใหม่หรืออะไรเงี้ยได้เนาะอาจทำให้เราหงุดหงิดใจได้เนาะ ต่อมาเรื่องสุขภาพนะจ๊ะโอ้ยระวังเลยคนเมถุนเดือนนี้ พอพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยหรือสมองมันคิดงานไม่หยุดเนี่ย คุณระวังโรคของภูมิแพ้ แล้วก็ระบบทางเดินหายใจได้นะเจ็บคอเจ็บอะไรอย่างเงี้ยใช้เสียงเยอะเนาะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะจ๊ะ เรามาดูเรื่องของความรักดีกว่านะความรักถ้าเอาแบบฉบับคนโสดก่อนแล้วกันเนาะ จากหน้าไพ่แม่หมอเนี่ยต้องบอกว่า คนโสดเนี่ยช่วงนี้จะมีเสน่ห์แรงมาก ใครก็อยากพูดอยากคุยด้วยอ่ะแล้วก็อยากมีคนเข้าหาตลอดเลยแต่ดูเหมือนคุณจะยังไม่เลือกนะ เหมือนมีคนมาให้ชาวราศีเมถุนเลือกแต่เหมือนคุณจะยังไม่เลือกเพราะคุณรู้สึกว่า ไม่อ่ะแต่ละคนมันยังไม่ใช่อ่ะ คือมันมาแบบวุบวุบวับวาบอ่ะ เหมือนคนเหล่านั้นไม่ได้เอาความมั่นคงมาให้อ่ะชาวเมถุนก็เลยรับไมตรีไว้เฉยๆแต่ไม่ได้เลือกใครเลยอุ๊ยร้อนแรงเวอร์เดือนนี้แต่ถ้าเป็นใน part ของคนมีคู่ อยากให้ระมัดระวังเรื่องของการที่เราจะเนื้อหอมมากเกินไป จนอาจทำให้คู่ครองคนรักของเราไม่พอใจที่เราเนี่ย เหมือนแบบมีคนเข้าหาเยอะไปนิดน่ะอาจมีอารมณ์แบบหึงหวงแล้วก็ มีการทะเลาะกันรุนแรงได้อะระวังนิดนึงเนาะสำหรับ part คนมีคู่เนาะก็คนมันน่ารักกันเนาะพูดอะไรใครก็หลงกันเนาะ <laughs> เขาก็เลยหึงหรือเปล่านั่นเองนะคะ ของชาวเมถุนก็มีประมาณนี้เดี๋ยวแม่หมอสรุปให้นะคะว่าอะไรบ้างนะ หลังจากที่แม่หมอเนี่ยดูแล้วก็คิดถึงบทสรุปให้กับชาวเมถุนเนาะก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้คุณไม่มีอะไรน่ากังวลเลย ปากพาโชค ปากพาความดีมาให้สุดๆเลยอะสุขภาพก็เล็กน้อย ความรักก็เคลียร์ได้ ฐานดวงก็ work อยู่ แค่ระวังเรื่องเอกสารสัญญาให้ดี อย่าเหนื่อยเพราะพลาด อย่าไว้ใจอะไรง่ายๆ แค่นั้นเอง อย่างอื่นก็โอเคหมดเลย ไม่ได้มีอะไรให้เครียดหรือกดดันสำหรับชาวเมถุนเลยแม้แต่น้อยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย